สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกสองคนพี่น้องใบเตย
ใบตอง
ในช่องน่ารัก Channel กับพบกับช่วงสองพี่น้องเข้าครัวนะคะ
น่ารัก Channel เข้าครัว
วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกุ้งแพกันนะคะ ก็คือเป็นกุ้งฝอยนะคะ
ใช่
ที่เอามาทอดเป็นแพๆนะคะ
ค่ะ
ทุกคนน่าจะเคยกินกันใช่ไหมคะ
ใช่ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีกุ้งฝอยแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ
มีซอสปรุงรสนะคะ แป้งโกกิโซดาแล้วก็มะกรูดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มทำกันเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเทแป้งโกกิลงไปนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ซอสปรุงรสนะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ผงปรุงรสนะคะ
อ่า
ก็ซอสปรุงรส
อ่า
ก็หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่โซดาลงไป
ใช่ ว่า
ว้าว ซูซ่า
ซูซ่า
คนให้เข้ากันก่อน
คนก่อนนะคะ
ว้ามันฟูเลยอะ
ใช่
เคล็ดลับนะคะโซดาต้องแช่เย็นใช่ไหมคะน้องตอง
ใช่ค่ะต้องแบบ
ต้องแบบโซดาเย็นๆนะ
ใช่เย็นๆเลย
เพื่อจะให้ เวลาเราทอดแล้วมันจะกรอบ
ทุกคนดูสิ ฟอง
ใช่โซดาเวลาเทจะเป็นฟอง
ใช่ เพราะ
ค่อยๆใส่
ว่ามันซูซ่า
ใช่บางคนเขาก็จะใช้น้ำปูนใสนะคะ
อ่า
แต่ของเราไม่มีน้ำปูนใสเราซื้อโซดาจะง่ายกว่าเราก็ใช้โซดาเลยค่ะโซดาแช่เย็นค่ะ
ไม่มี ใช่ ใช้โซดาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใบมะกรูดลงไป
ที่หั่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปหมดเลยเนาะ
เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมแต่ว่าบางที่ก็ไม่ได้ใส่
ใช่ หลังจากที่เราผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่กุ้งนะคะกุ้งฝอย
กุ้งฝอยนะ
ค่ะ นี่เราจะใช้ไม่หมด
ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็คลุกเคล้า
คน ใช่แล้วให้มัน เข้า
กัน <laughs> เสิร์ฟทุกอย่าง
โอเคเดี๋ยวน้องใบตองจะไปตั้งน้ำมันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันให้ร้อนกันนะคะ
ใช่ เราจะมาเริ่มทอดกันเลยนะคะ
น้ำมันก็ร้อนดีแล้วนะคะ เราจะมาลองดูนะคะ เอาจริงนะคะแม่รถก็ยังไม่เคยทอดกุ้งแพนะคะเนี่ย ครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกลองดูนะคะว่ามันจะเป็นแพไหมเอ่ย
ไม่ใช่
เราลองทอดที่แผ่นแรกก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกลับด้านกันนะคะ
เราจะทอดให้กรอบเลยนะคะน้องใบตอง
ใช่ค่ะ
อันนี้อาจจะนานนิดนึงค่ะเราอาจจะต้องทอดนานนิดนึง
ค่ะ เมื่อกี้น้ำมันแอบกระเด็น
ใช่
นะคะแพรแรกก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นกระชอน เพื่อเสด็จน้ำมันนะคะ นี่เลย
ทอดต่อเลยนะคะ
ใช่
แผ่นแรกของเรา
แผ่นแรกอันนี้ก็จะเป็นแพรที่สองนะคะ นี่เลย นี่นะคะทุกคน นะคะแพรที่สองก็เสร็จแล้วนะคะแพรที่สองก็แอบสวยกับแพรแรกนะคะ ใส่น้ำมันก่อนนะคะแล้วก็ เอาใส่จานนะคะ นี่เลยเห็นไหม
เราจะทอดต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะน้องใบตองเสร็จแล้ว
น่า กิน
โอ้โหน่ากินมาก
กี่แพร
ตอนนี้โอ้เยอะ
เยอะมาก
ห้าใช่ไหม
5-6 แพเลยนะ
ห้า
คือแม่รถอะนะ
ได้เยอะมากเลยค่ะได้5-6
ซื้อกุ้งฝอยมาครึ่งโล40 บาท และนี่เราก็ใช้ไปครึ่งของครึ่ง ใช้ไปประมาณ2 ขีดครึ่ง
เป็นไง
กรอบมาก
กรอบ
อ่ะน้องกินด้วยแต่ร้อนนะเอาแผ่นที่ไม่ร้อนดึงให้น้อง
โอ้ ร้อน
มันมีแผ่นที่ไม่ร้อนนะคะลูก
ได้ใต้ ได้ใต้ร้อนไหม
เป่าก่อนนะคะ
แล้วแบบได้กุ้งเต็มๆอันนี้น้ำจิ้มไก่
ลอง เดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้ม ดู
ใช่ค่ะจริงๆเราก็มีรสชาตินะคะแต่ถ้าเราจิ้มกับน้ำจิ้มเราก็จะได้ เป็นไงพี่เตยเป็นไงอร่อยกว่าซื้อเขาหรือว่าซื้อเขาอร่อยกว่า
อันนี้อร่อยมาก
ตะลึง
เวอร์มาก
<laughs>
อันนี้อร่อยมากคือทุกคนคือมันกรอบนะแล้วมันก็
มันกรอบมากอ่ะ
หอมมากหอมกลิ่นของมะกรูด ใช่ไหมพอจิ้มกับน้ำจิ้มไปแล้วมันก็แบบเข้ากันดีมาก
แบบ รักเลยอ่ะ
กรอบมากอร่อยมากเลย
รักเลย
อร่อยคือเขาที่ซื้อเขาบางทีมันอมน้ำมันเกินด้วย
คือที่แม่รสชอบมากที่สุดนะคะทุกคน คือเนี่ยประมาณ6แพรถ้าซื้อเขานะคะแพรละ20 บาท6แพรเท่าไหร่คะ
6 แพร
120
โอ้โห
120 แต่เนี่ย รวมทุนนะคะนี่กุ้งแค่25 บาทกุ้งแค่20อะ แล้วรวมแป้งรวมอะไรก็สัก
เอาไหม
30 บาท แต่เราได้ กุ้งมา6แพรอะถ้าเราซื้อเขานี่คือ120 บาทอะ
คือทำเองอะคุ้มกว่า
ถูกกว่ามากๆเราได้กินของใหม่สดแล้วก็อร่อยใช่ไหมคะพอเราทอดใหม่ๆมันเป็นไงคะน้องตอง
มันก็อร่อยด้วย
มันกรอบมากพี่เตยชอบเลยใช่ไหม
คือในตัวของเขาก็มีรสชาติอยู่แล้วพอจิ้มไปมันยิ่งอร่อยเลย
อื้อหือแบบ
เฮ้ย เมนูนี้
10เต็ม 10ค่ะ
ต้องเอาไปทำคือง่ายมากเลยนะเมื่อกี้ขนมแบบ ง่ายมาก
ผสม
ก็
ใช่ 10 เต็ม 10
อร่อยนะ
เมนูนี้ ก็ต้องให้เลย10 เต็ม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วมาคลิปหน้าค่ะก็
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อยมากเลยทุกคนต้องลองไปทำตามกันดูแล้วนะคะ
จริง